เสียงเจ้า โกกีลานะนี่ เดี๋ยว ย่องย่องย่องไปดูตัวดิ จะได้เห็นง่ายๆนะ ถ้าไม่ได้หยุดได้พัก หมดสิทธิ์นะนี่ จะได้มาเห็นนกแบบ เสียงร้องก้องไพร ในธรรมชาติอย่างนี้ ย่องย่องไปดูนี่ ขอดูตัวหน่อย ตัวอยู่ไหนเนาะ โอ้นั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ มีอีไน มีไหม นี่เจ้า อีไน อย่าเพิ่งบินนะลูกนะเห็นตัวก่อน ข้าขอดูตัวเจ้าก่อน ไหนเนาะตัว เสียงหายไปนะ แต่ยังไม่เห็นบิน ดูดูอีกดูอีก ค่อยย่องไป สแกนไปนะ เห็นไหม ไม่เห็นไม่เห็น นี่เขาลองอยู่มุมนี้ แต่ตัวไปไหน ได้บินไปแล้ว นี่อาจจะบินไปแล้วก็ได้ โอ้บินไปแล้วมั้งนี่ โอ้บินไปแล้ว น่าจะบินไปแล้ว แปะ ยิ้มให้ ว่าบินไปแล้วไอ้ล่าเอ้ย บินไปแล้วไปเลย บินไปแล้ว น่าจะบินมาเนี่ย อาจจะบินมาที่ต้นไม้ใหญ่นี่เลย ขอตามมาดูหน่อย โอ้ แบบเที่ยงวันนะครับ ประมาณเที่ยง ได้ยินนะได้ยินนะ 11 โมง กว่า ได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว นี่ครับ โอ้ธรรมชาติไม่ต้องไปหาไกล อยู่แถวบ้านเรานี่เอง โทษเด้อที่ใช้เสียงเบา เพราะเราเซฟ ไม่ให้มีเสียงแรง เดี๋ยวนกจะตกใจ แล้วไม่มีไมค์ด้วย ใช้หลักการแบบ เพียวๆเลย ถ้ากินเหล้าก็ไม่มีโซดาประมาณนั้นนะ ลิ้นเพียวๆเลย กระดกปุ๊บร้อนคอวูบลงในท้องประมาณนั้นนะ <laughs> อาการนะ คำว่าเพียวๆคงรู้นะคำว่าเพียวๆเป็นไง นกกระจุกหัวขวาน หรือภาษาเหนือฮ้องนกปิดจริว ก้นแดงๆเห็นไหมครับเห็นก้นเขาไหมครับแดงๆเสน่ห์อยู่ที่หัวจุก กับก้นแดงๆนะ เสน่ห์อยู่ตรงหัวจุกกับก้นแดงๆนะ นกกระจุกหัวขวาน หรือนกปิดจริว ภาษาเหนือฮ้องปิดจริว อ่าน เสียงเป็นอยู่นี้ โอ้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว บินไปเลยโอ้บินไปแล้ว โอ้ดิ้นแรงพูดแรงไปเห็นไหมเห็นไหมครับ พูดแรงไปอ่ะ เขาเฮ้ย ยังอยู่ อยู่ นกปิจิลิวมาซอกัน อ๋อเขามาเฝ้าลูกน้อยเขา ลูกน้อยเพิ่งเกิด บินยังไม่แข็ง ใช่ใช่เขาเลยมาต้อม มาดูแลลูกน้อยเขา เหตุว่าบินไม่แข็ง บินปีกยังไม่กล้าขายังไม่แข็ง แม่เลยต้องมาคอยฟูมฟัก พิทักษ์ ป้องกันภัยให้ โอ้ใช่ใช่ใช่ ถึงว่าแม่เขาทำไมมาชอกันเยอะจัง รู้ละรู้เหตุผลละ เขามาดูแลลูกของเขานะครับเห็นไหมครับ ลูกของเขาตัวเล็ก บินยังไม่แข็ง แม่เลยต้องมาคอย ให้ความดูแล นี่ลูกของเขา นี่คือตัวลูกนะครับ มันบินยังไม่แข็ง แม่ต้องคอยพิทักษ์ดูแล อ๋อใช่ใช่ใช่ เจ้าโกกีลาไปไหนล่ะ ฮะ เสียงเงียบไปละ เสียงเงียบไปแล้ว โกกีลาเงียบไปแล้ว ไม่เห็นละ ไม่เห็นแล้วโกกีลา อ๋อเดี๋ยวเอา เจ้าเทาๆมาเข้าร่มเข้าเงาก่อน นี่ครับน้ำใสไรเย็นนะ กรมชลประทาน เพิ่น ส่งน้ำลำเลียงมาให้ ลูกหลาน ได้เล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ ป่าน้อยวิ่งซอกัน แหวกว่ายไปตามลำน้ำแค่นี้ก็ได้อรรถรส แล้ว ไม่ต้องอะไรมากมาย เสียงน้ำฝน โอ้ย ตัวเขาอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ตัวเขาอยู่นี่ ใครเห็นมั่ง ใครเห็นมั่ง จะโฟกัสดึงภาพชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ตัวจักจั่นนะครับ ร้องจัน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  นี่ เห็นไหมครับ กล้องไม่ได้โฟกัส กล้องเกรดไม่ดีพอ ก็เลยโฟกัสได้ไม่ชัดเจน นี่เปิ้นฮ้องแมงน้ำฝนนะครับ หรือคนไทยฮ้องจักจั่น คนเมืองฮ้องแมงน้ำฝน คนไทยฮ้องเจ้าจักจั่น ภาษาต่างกัน แต่ความหมายเดียวกันนะครับ โอ้ เสียงจักจั่น ถ้าจะอยู่เป็นคู่สองตัวผัวเมีย น่ารักเหมือนกันครับ ขอบันทึกไว้ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ